วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์ หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ 5 อาชญากรที่ดังและรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการอาชญากรรม 1. พาโบ เอสโคบา มีทรัพย์สินมูลค่า 30,000 ล้านดอลลาร์ ภาพของเหล่านักค้ายาตัวโกงจากอเมริกาใต้ที่พบเห็นบ่อยๆในภาพยนตร์แนวแอคชั่นจนคุ้นตา รู้หรือไม่ว่าตัวโกงเหล่านั้นส่วนใหญ่มักจะถูกลอกเลียนแบบมาจากอาชญากรที่ร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นามว่าพาโบ เอสโคบา เอสโคบาคือหัวหน้าขบวนการค้าโคเคนเมเดลิน ซึ่งเป็นขบวนการค้ายาเสพติดที่มีอำนาจมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด เขาอยู่ในอันดับที่ 7 ของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก อย่างไรก็ตาม แม้จะได้ชื่อว่าเป็นอาชญากร แต่เอสโคบาก็เคยบริจาคเงินและทรัพยากรมากมาย เพื่อช่วยเหลือพัฒนาชุมชนในละแวกที่เขาเติบโตขึ้นมา แน่นอนว่าท้ายที่สุดเขาก็ถูกไล่ล่าโดยตำรวจลับ และโดนโจมตีด้วยห่ากระสุนชุดใหญ่จนสิ้นใจ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ก่อนหน้าที่จะตายเขาร่ำรวยมหาศาลจริงๆ 2. เดนิส คอสโลสกี้ กับทรัพย์สินมูลค่า 600 ล้านดอลลาร์ หนึ่งในวิธีที่นิยมมากที่สุดเพื่อทำให้ตัวเองเป็นอาชญากรที่ร่ำรวย คือการไต่เต้าขึ้นไปจนถึงตำแหน่งระดับสูงของบริษัทใหญ่ๆ แล้วยักยอกทรัพย์สินออกมา ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เดนิสทำกับบริษัทไทโคเมื่อหลายปีที่ผ่านมา แต่การแฝงตัวเช่นนี้ก็มีเรื่องตลกร้ายปนอยู่ด้วย เมื่อหนึ่งในบริษัทลูกที่มีชื่อเสียงของไทโค คือธุรกิจรักษาความปลอดภัยชื่อว่า ADT Home Security กลับมีเดนิสและเพื่อนผู้มีตำแหน่งสูงสุดเป็นผู้ควบคุมทางด้านการเงิน พวกเขาตัดสินใจที่จะนำเงินของบริษัทมาใช้จ่ายเสมือนเงินของตัวเอง เดนิสซื้อบ้านราคา 19 ล้านดอลลาร์ และอพาร์ตเมนต์ราคา 18 ล้านดอลลาร์ อีกทั้งยังใช้เงินอีก 2 ล้านดอลลาร์ เพื่อจ้างจิมมี่บัฟเฟตต์มาแสดงคอนเสิร์ตสุดพิเศษให้ชมแบบส่วนตัวอีกด้วย ซึ่งกว่าที่จะมีใครสักคนเริ่มสงสัยว่าเงินหายไป เขาก็ยักยอกเงินของบริษัทไปได้มากกว่า 600 ล้านดอลลาร์ โดยแน่นอนที่สุดว่า ตอนนี้เขาต้องอยู่ในคุกหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราคุ้มค่า 3. อัลคาโปน ถ้าอ่านบนนามบัตรของเขา อัลคาโปนมีอาชีพเป็นพ่อค้าเฟอร์นิเจอร์เก่า แต่ในชิคาโกยุคศตวรรษที่ 20 ต้นๆ อัลคาโปนคือสุดยอดหัวหน้าของเหล่าหัวหน้ามาเฟียทั้งหมด จนกล่าวกันว่า เขาคืออาชญากรที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยก็ว่าได้ อัลคาโปนมีเงินมากพอที่จะเช่าห้องสวีทสุดหรูในโรงแรมเมโทรโพลซึ่งมีราคา 1,500 ดอลลาร์ต่อคืนได้ โดยเป็นเงินที่ได้มาจากการพนัน การลักขโมย และการค้าของเถื่อน ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด เขาสามารถหาเงินได้กว่า 100,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ จากอาณาจักรอาชญากรรมที่เขาสร้างขึ้น อัลคาโปนลงทุนซื้อแมนชั่นบนเกาะไมอามี่สตาร์เพื่อปรับเปลี่ยนให้มันเป็นป้อมปราการส่วนตัว เขายอมจ่ายเงินเพื่อทุกสิ่งที่ต้องการ ยกเว้นภาษีที่ไม่ถูกจ่ายออกไปเลย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุก จากนั้นเมื่อพ้นโทษ อัลคาโปนก็กลับไปเสียชีวิตที่บ้านในฟลอริดาเมื่อปี 1947 ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเนื่องจากซิฟิลิส 4. อามาโด คาริโล ฟูเอนเตส กับทรัพย์สินมูลค่า 25,000 ล้านดอลลาร์ ถ้าคุณอยากจะรวย ลองย้ายไปอยู่ทางใต้ของอเมริกา แล้วเริ่มต้นกับธุรกิจยาเสพติด ซึ่งเป็นเส้นทางสายยาวที่เปิดโอกาสให้แก่เหล่าเจ้าพ่อค้ายามูลค่านับพันล้าน คุณอาจจะได้ยืนอยู่บนกองสมบัติเหมือนกับอามาโด ฟูเอนเตส หัวหน้าขบวนการค้ายาโซเรสในเม็กซิโก เขาเป็นคนที่เก่งมากในด้านงานค้ายาเสพติด โดยสามารถลักลอบขนโคเคนเข้าสู่อเมริกาได้มากกว่าขบวนการค้ายาอื่นๆถึง 4 เท่า และเขาก็ได้รับเงินทุกๆดอลลาร์มาจากมัน นอกจากนี้เขายังไม่เคยโดนจับ แต่กลับต้องมาตายระหว่างการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้า เพื่อหลบหนีการจับกุมของหน่วยงานปราบปรามยาเสพติด และหน่วยงานของเม็กซิกัน แต่นั่นก็ทำให้เขาได้ชื่อว่า เป็นหนึ่งในสุดยอดอาชญากรซึ่งรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักลักลอบนำเข้ายาเสพติด 5. ลีโอนา เฮมสลีย์และทรัพย์สินมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ น่าเสียดายที่เศรษฐีระดับพันล้านยังมีผู้หญิงไม่มากนัก ดังนั้นถ้าคนทั่วไปที่กำลังคิดแผนร้าย เพื่อหวังที่จะรวยทางลัดด้วยการแต่งงานกับคนที่ร่ำรวย บางทีการเป็นผู้หญิงก็อาจจะช่วยทำให้อะไรอะไรง่ายขึ้น เหมือนกับที่ลีโอนาได้เคยทำไว้ ก่อนหน้าที่เธอจะได้พบและแต่งงานกับเสี่ยธุรกิจอสังหาแฮร์รี่ เฮมสลีย์ซึ่งตอนนั้นเป็นชายที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนลีโอนายังเป็นเพียงแค่สาวโรงงานเย็บผ้าธรรมดา และเป็นแม่ม่ายลูกติดเท่านั้น แต่หลังการแต่งงานลีโอนาได้รับตำแหน่งประธานใหญ่ของโรงแรมเฮมสลีย์พาเลสอย่างรวดเร็ว เธอคือประธานใหญ่ที่ชอบออกคำสั่งอย่างเผด็จการ และยังแสดงให้เห็นถึงความหมายของคำว่า ผู้หญิงเลวแต่รวย ลีโอนาชอบที่จะหวีดร้องและโวยวายกับสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่เว้นแม้แต่ที่บังตะเกียงคดงอ จนในปี 1988 ลีโอนากับสามีก็กลายมาเป็นอาชญากรจากการถูกฟ้องในข้อหารีดไถและฉ้อโกงจนต้องติดคุก อีกทั้งยังต้องถูกปรับเป็นจำนวนเงินสูงถึง 7 ล้านดอลลาร์ แต่นั่นมันก็แค่เพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของจำนวนมหาสมบัติที่เธอมีอยู่มากมายถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากเธอเป็นเจ้าของสัญญาเช่าตึก Empire State จนกระทั่งวันที่เธอตายไปในปี 2007 ลีโอนาได้ทิ้งพินัยกรรมที่ระบุเอาไว้ว่าต้องการยกสมบัติ 12 ล้านดอลลาร์ให้แก่สุนัขของเธอ